มาพี่น้องต้มกบกันครับวันนี้ต้มกบต้มกบ นี่ครับ นี่กำลังมันพี่น้องกำลังมันมามาครับนี่มา นี่ครับทุบหอมทุบกระเทียม ข่านะครับเนาะใส่พี่น้องคุณ นี่ใส่ใบบักขามอ่อน ใบบักขามอ่อนใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะ มามามาครับแซ่บๆนำกันพี่น้อง หอมๆครับใส่ขมิ้นน้ำจิกน้อยพี่น้องให้เหลืองโอ้ยหลด นี่ครับ มามามาแซ่บๆนำกันครับผม ต้มกบใบมะขามอ่อนนะครับเนาะ แซ่บๆเลยพี่น้องจัดๆเลยเดือดแล้วพี่น้องเอาเครื่องลงครับ เครื่องลงไปเลยนะครับเนาะนี่ครับ หอมตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเนาะเครื่องเคียงเฮาเครื่อง หอมๆอีสานบ้านเฮาครับ สมุนไพรบ้านเฮาอันบ้าน อ่ะ เดือดอีกก็เอากบลงพอนตาพี่น้องต้มง่ายๆกินง่ายๆอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อ่ะเดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วครับใส่ผงขมิ้นลงไปด้วยนะครับแล้วก็เอากบลงไปพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยนะครับรอให้เดือดแล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยพี่น้อง ผงแซ่บน้ำปลาเท่านั้นนะพี่น้องผงแซ่บน้ำปลารสดีครับผงปรุงรสเนาะ สามอย่างนี่ก็พอแล้วพี่น้องเปรี้ยวหวานก็คอยตามกันทำถนัดบ่หวานแน่นอน นี่ครับมาไหม พริกป่นตำเองป่นเองพี่น้องคั่วเองป่นเองนะครับนั่นจึงหอม นี่ครับใส่ต้มกบ หอมหอมแดงๆเลยล่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วพี่น้องพริกป่นลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็ใส่ผักลงไปพี่น้อง นี่ครับผักพริกขออีกเอ้ย ครับเป็นแต่แสบบ่พี่น้อง นี่ครับ ขั้นเผ็ดบ่คัก ตามด้วยพริกสดลงไปอีกครับผมนุ้ยจดจัดพี่น้องงานนี้ คนให้ได้แม่คนให้ได้แม่คนพี่น้องพวกนี้ นู่นครับพี่น้องโอ้บ่แม่กบสิเละโอ้ยเหมือนพี่น้องมามาแซ่บๆกันครับผมจดจัดน้ำกัน นี่พี่น้องเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับเนาะ เห็นครับน้ำซุปเฮา แดงเอ้ยห่วยเหลืองเอ้ยห่วยเลยครับคุณเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งห่อนพี่น้องที่นี่ มาเลยครับเด้อแซ่บๆกันครับผม จัดจานน้ำกันพี่น้องจัดจานน้ำกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มามาวันนี้ครับมาจัดจานน้ำกันครับผม ต้มกบพี่น้องต้มกบโอ้ยคุณครับใส่กับข้าว ข้าวเจ้าด้วยวันนี้พี่น้องได้ข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียวหนึ่งบ่ทันนะครับนะ มามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา ได้กบมาว่านนี่ครับ กับผักร่วมพี่น้องกับผักกับมีบักทั่ว ผักกาดครับได้ผักกาดมานำมานี่ครับผักกาดมานำ แล้วก็ใบลิ้นฟ้าครับกับผักชีใบเลื่อยบ่หลายครับผักบ่หลายแต่ว่ากบนี่โอ้ยมันจะจัดพี่น้องมา ฝากกดเข้ามาติดตามนะครับช่องประสงค์ริมโขงพี่น้อง กินไปคุยไปครับจดใจก็พี่น้องแก่ข้าวกบก่อนโอ้ อยากเจริญอาหาร <coughs> มาพี่น้องบ่ต้องเมาร้ายเราที่นี่ เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ด กินมาได้กระแสบใส่บักกระแยงเขาพี่น้องเอ้ย ครับน้องหาใหญ่ๆเลย อยู่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้ออยู่บุรีรัมย์ครับ แซ่บครับ ก็สิมีดังจับดังแจ๊บนะพี่น้องเด้อ เนี่ยมันแสบครับมันแสบ อืม ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ผู้ใดมาคมครับใส่ใบดินฟ้า มันนี่ไม่ใช่แก้วพี่น้อง เพชรหลายของบ้านกัน ครับ หนังนี่สิทอดก็ได้ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกบเลยพี่น้องเด้อ พ่อเจ้าชาย ยำบ่แดงเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกบ มันแสบเด้ ปลาคอนทองวาบๆพี่น้อง เริ่มเผ็ดอีกแล้ว ออกไปขายของน้ำมันหน่อครับก็ได้อาหาร การกินมาก มีแต่ปูแต่ปลานะครับช่วงนี้ กิโปมกำลังหลายครับกิโปมหรือกิรอหรือจิงหรีด จักคนอื่นว่าจังไดแน่ ต่างหม่องต่างภาษา ข่าหอมกระเทียมกับอยู่บ้านเท่านะครับเนาะ ทานอ่อน หอมเลยเนาะ หยับมาเลยฮะ หยับมาเลย ขยับน่องใหญ่ๆมาเลย ลุยเลยพี่น้อง เจริญอาหารเลยครับ อย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืมฝากเข้ามากดติดตามให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง อากาศว่าหนาวกับบ่หนาวไปไหนครับทั้งบุรีรัมย์ แดดดี ออกห่อนหลายกว่า แล้วปรุงแบบจดจ้านแล้วนะครับเนี่ยเป็นกับแก้มได้อย่างดีเลยนะครับ ต้มกบพี่น้องโอ้ยขา ขาถอยนะครับเขาเรียกนี่ พี่น้องขาถอย เขาเอิ้นว่าขาถอยนะครับ ขาดมาเอ้า ครับ บ่ถึกใจไผก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย กินม่วนเป็นสันแล้วครับ คุยกันทักทายกันเข้ามา ครับ มันแซ่บ มีข้าวบ่แซ่บกับ คนป่วยครับบ่สำบาย ผมก็เคยเป็นเงื่อนไข ขมปากขมคอ บ่แซ่บ แต่นี่มันแซ่บ กลับมาอยู่บุรีรัมย์เกือบยี่สิบกว่าปีเลยพี่น้อง เป็นคนอุบลครับ คนอำเภอเมียง เป็นเลยเนี่ยมาอยู่อำเภอเขียง <laughs> อำเภอเขืองนะเป็นภาษา ต่างถิ่นต่างภาษานะครับนะ เป็นภาษาที่น่ารักแต่ละหม่องครับ คือมาอยู่บุรีรัมย์เพิ่นสิเว้า เขมรเขมรเขมร ถ้ามาอยู่บุรีรัมย์ก็ดีนะครับ เราพวกแกก็มีน้ำใจ งดงาม มีหยังเพิ่นก็ฝากกระตอนครับ น่าอยากแนวกิน มาอยู่บุรีรัมย์จนลูกสิเรียนมหาลัยแล้วครับพี่น้อง อะไรมาซึมซับวัฒนธรรมการกินของเพิ่นการอยู่ประเพณีนะครับ ดีครับดี คนบุรีรัมย์น่ารัก เมืองเล็กขี่รถง่ายครับ ไปไสมาไสก็สะดวกสบาย รถไม่ค่อยติดเมืองบุรีรัมย์ <coughs> ผู้นำเป็นกับพาเฮ็ดพาทำอยู่นี่ครับเมืองบุรีรัมย์นี่โอ้ย มันแค่เมืองทางผ่านเลยนะครับตรงนี้ <coughs> ต้องแวะนะครับ เที่ยวบุรีรัมย์วันเดียวคุ้มเลย บ่ไกลกันนะครับบางท่องเที่ยว ใครดีมากที่เศร้าครับพี่น้อง มานอนบุรีรัมย์จะคืน เที่ยวอ้อมเลย ยามเช้ามากอะ บ่นอนก็ได้ครับเมื่อคืน <laughs> ผู้ใดมักเที่ยว ร้านอาหารเยอะแยะนะครับนะ เสาร์อาทิตย์กับตลาดเชาะกราว อยู่คูเมืองนะครับ ย่างซื้อกับข้าวกับน้ำมีแต่กับข้าวร้านดังๆครับเป็นมาเฮ็ด มาลงบูธ ขาย แซ่บหลาย เขาไว้เป็นจานพี่น้อง กบเป็นสองโต ตักมาโชว์กันสั่นนะพี่น้องแซ่บนะแต่แซ่บนะ เด็ดครับ น้ำซุปเด็ดน้ำต้มเด็ด ทึ่งพริกป่น คั่วเองตำเองเลยพี่น้อง ฮะขออนุญาตเอาอีกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันแสบครับมันแสบเขามันเหลือจักหน่อยเอ้า ใส่เบิดก่อนนะพี่น้อง เขาจำยังไงกับเบิด เด็ด เดี๋ยวเนาะแซ่บ หอมเครื่องอีสานหอม แซ่บเลยพี่น้อง น่องใหญ่ๆเหลืองเลย น้องคนมันก็บ่กินนะครับเนาะกบ ลองนะครับเปิดใจ ลองแซ่บบ้าง ของแซ่บอีสานเป็นผัดเผ็ด อ้อมแซ่บครับอ้อมใส่บวบ โอเคครับมันนี่พี่น้อง กะเหลือเก่าครับอิ่มแล้วเขากับเบิร์ด มันอาจจังว่ากันไหมมันนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องประสงค์ริมโขงกินไปคุยไปด้วยพี่น้องเด้อมันอาจจังว่ากันไหมครับผมสวัสดีครับ